สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 88 Sport News นะคะ คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ คลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กดูคนเดียวล่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารฟุตบอลดีๆกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชมประวัติของเซอร์ดานกันนะคะ ว่าประวัติและผลงานของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ประวัติเซอร์ดานนะคะ เซอร์ดานเนี่ยเขาเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมคริสตศักราช 1991 เขาเป็นนักฟุตบอลชาวสวิสนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งปีกให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ เซอร์ดานเนี่ยเขาเคยเล่นให้กับไบเอิร์นมิวนิกนะคะ ในบุนเดสลีกานะคะ และอินเตอร์มิลานในซีเรียอานะคะ ตั้งแต่ที่ได้ขึ้นมาอยู่ในสโมสรชุดใหญ่ของบราซิลนะคะ เซอร์ดานเนี่ยมีทั้งความเร็วและการเล่นบอลที่ดี โดยเซอร์ดานนั้นถนัดเท้าซ้ายนะคะ จนเขาเนี่ยได้รับฉายาว่า เมลซิสแห่งเทือกเขาเอลป์และคนแคระมหัศจรรย์ และมาในฤดูกาลที่ 2015 และ 2016 นะคะ หลังเปิดฤดูกาลมาได้เพียงนัดเดียว เซอร์ดานเนี่ยเขาได้ย้ายมายังสโต๊กซิตี้นะคะ ในพรีเมียร์ลีกนะคะ ด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์หรือประมาณ 600 ล้านบาทนั่นเอง นับว่าเป็นผู้เล่นรายที่ 5 นะคะ ที่ย้ายเข้ามาสโมสรในฤดูกาลนี้ และถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วย เรามาดูประวัติและผลงานของเซอร์ดานตอนที่เขาอยู่ในลิเวอร์พูลกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในวันที่ 13 กรกฎาคม คริสตศักราช 2018 นะคะ เซอร์ดานเนี่ยเขาได้ตกลงย้ายจากสโต๊กซิตี้ไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 13.5 ล้านปอนด์นะคะ เขาได้รับมอบหมายให้สวมเสื้อหมายเลข 23 ต่อมาในวันที่ 29 กรกฎาคม คริสตศักราช 2018 อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนคัพฤดูกาลที่ 2018 เซอร์ดานประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นและทำประตูให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่อมาในวันที่ 12 สิงหาคม คริสตศักราช 2018 เซอร์ดานลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดแรก ในนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปนะคะ และต่อมาในวันที่ 22 กันยายน คริสตศักราช 2018 เซอร์ดานเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีกนะคะ ในนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ในวันที่ 27 ตุลาคม ค.ศ. 2018 เซอร์ดานทำประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ 2018 และ 2019 นัดที่ลิเวอร์พูลเปิดสนามเอาชนะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ ต่อมาในวันที่ 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 เซอร์ดานทำประตูที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกในนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดสนามเอาชนะฟูแล่ม ต่อมาในวันที่ 5 ธันวาคม ค.ศ. 2018 เซอร์ดานทำประตูที่ 3 ในพรีเมียร์ลีกในนัดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเบิร์นลีย์ ต่อมาในวันที่ 16 ธันวาคม ค.ศ. 2018 เซอร์ดานได้ลงสนามเป็นตัวสำรองแทนนาบี และยิง 2 ประตูในนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดสนามเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่อมาในวันที่ 26 ธันวาคม ค.ศ. 2018 เซอร์ดานทำประตูที่ 6 ในพรีเมียร์ลีก ในนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด วันที่ 4 ธันวาคม ค.ศ. 2019 เซอร์ดานเนี่ยได้ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ 2019 และ 2020 นัดที่ลิเวอร์พูลเปิดสนามเอาชนะเอเวอร์ตัน และต่อมาในวันที่ 21 ธันวาคม ค.ศ. 2019 ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2019 นัดชิงชนะเลิศ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับฟลาเมงกูนะคะ สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยได้เอาชนะฟลาเมงกูในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-0 ช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกสมัยแรกได้สำเร็จ จบฤดูกาลเซอร์ดานเนี่ยช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีได้สำเร็จ ในวันที่ 24 กันยายน ค.ศ. 2020 ฟุตบอลลีกคัพรอบ 3 เซอร์ดานยิงประตูขึ้นนำด้วยลูกฟรีคิกในนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะลิงคอล์นซิตี้ 7-2 ช่วยให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ 4 ฟุตบอลลีกคัพได้สำเร็จ และเรามาดูผลงานฟุตบอลโลกของเซอร์ดานกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในเดือนพฤษภาคม ค.ศ. 2018 ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้เรียกตัวเซอร์ดานนะคะ ติดรายชื่อชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย โดยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้อยู่กลุ่ม E ร่วมกับบราซิลและเซอร์เบียนะคะ และต่อมาในวันที่ 22 มิถุนายน ค.ศ. 2018 เซอร์ดานทำประตูแรกในฟุตบอลโลก ในนัดที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะเซอร์เบีย 2-1 สุดท้ายสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย คว้าอันดับ 2 ของกลุ่ม E ชนะ 1 เสมอ 2 ต่อมาในวันที่ 3 กรกฎาคม ค.ศ. 2018 ฟุตบอลโลก 2018 รอบ 16 ทีมสุดท้าย สวิตเซอร์แลนด์แพ้ให้กับสวีเดน 0-1 ทำให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องจบเส้นทางฟุตบอลโลกที่รัสเซียเพียงเท่านี้ และที่จบลงไปนะคะก็คือประวัติเส้นทางวงการฟุตบอลของเซอร์ดานนะคะ และเราจะกลับมาพบกับข่าวสารฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราลงคลิปเวลาเดิม ไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรากดติดตามไว้ สวัสดีค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปนะคะ เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะคะ เราจะให้ทายว่าเซอร์ดานเนี่ยเขามีผลงานอะไรบ้าง ถ้าใครสนใจอยากร่วมสนุก และลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลพรุ่งนี้1 ทุ่มตรง
แล้ววันนี้เราก็มีเว็บบอลออนไลน์นะคะ และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ นั่นก็คือเว็บ UFABET 168 นะคะ เว็บเขาฝากถอนโอนไว บริการประทับใจต้อง UFABET 168 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์ท้ายคลิปนะคะ สนใจสมัครคลิกเลย